อัฟกานิสถานเปลี่ยนจากเมืองพุทธเป็นอิสลามได้ยังไง
โอ้ในตำนานเนี่ยนะพูดถึงอัฟกานิสถานเยอะมากนะอย่างเรื่องของใครนะที่พระนาคเสนน่ะจับพญามิลินนะพญาพระเจ้าเมนันเดอร์มิลินทปัญหามันเป็นคัมภีร์คัมภีร์หนึ่งของผู้ที่ว่าตอบปัญหากันอะไรกันนั่นก็ฉากก็อยู่ในอัฟกานิสถานฉากก็อยู่ในปากีสถานนะเมืองสาคลนครน่ะสาคลนครน่ะเคยได้ยินไหมนะพระพุทธรูปกันทาราราชเคยได้ยินไหมกันทาระปางกันทาระเป็นปางแบบเป็นพระพุทธรูปแบบโบราณที่สุดเลยปัจจุบันนี้ก็คือกันดาฮานะมีคำมีความเชื่อมโยงทางคำอยู่ดินแดนแถวนั้นก็ถูกเรียกเป็นแบบนี้ไปจริงๆแล้วเนี่ยศาสนาพุทธในอัฟกานิสถานเนี่ยเจริญมากช่วงต้นๆนะนะแต่ว่าพออาณาจักรเปอร์เซียเขายิ่งใหญ่ขึ้นมาเขาก็ขยายดินแดนน่ะแล้วเจ้านับถืออะไรคนก็ต้องนับถือตามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อยๆสูญสลายหายไปแต่ในอัฟกานิสถานทุกวันนี้เนี่ยโบราณสถานที่เป็นโบราณสถานแบบพุทธยังอยู่เยอะนะไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นบามิยันน่ะที่โดนปืนใหญ่ตาลิบันทำลายเมื่อประมาณหลายสิบปีก่อนน่ะไม่ใช่เราเห็นว่ามีแค่นั้นนะยังมีเมืองพุทธโบราณนะเขาไม่ได้ทำลายนะตาลิบันก็ไม่ได้ทำลายเขายังรักษาอยู่เขาก็ยังไอ้นี่อยู่มีถ้ำมีอะไรมีคำพงคัมภีร์เขาไม่ทำลายตาลิบันนะถ้าเราไปค้นข้อมูลลึกๆจริงๆอ่ะมันทำลายเพราะความหมั่นไส้ตะวันตกนะความหมั่นไส้ต่างชาติตอนที่ตาลิบันแบบปกครองประเทศรอบแรกไม่ใช่รอบหลังนะประเทศเขาอดอยากมากไงอัฟกานิสถานนะมีสงครามสงครามอะไรเงี้ยอดอยากมากปรากฏว่าเขาขอความช่วยเหลือไปที่ต่างชาติประเทศตะวันตกประเทศตะวันตกไม่มีใครช่วยเลยนะแต่พอรู้ว่าในอัฟกานิสถานเนี่ยมีพุทธรูปบามิยันสององค์โอ้โหคราวนี้นักอนุรักษ์อ่ะจะเข้ามาโอ้ให้เงินสนับสนุนทำให้ตรงนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอะไรอะไรเป็นอุทยานเป็นอะไรอะไรเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอะไรไปรัฐบาลตาลิบันสมัยแรกอะนะก็เคืองเด็กไม่เคืองได้ไงใช่ป่ะก็เด็กอดอยากขอตังไปไม่ให้พอพุทธรูปเนี่ยมึงเอาตังเข้ามาเพื่อที่จะบำรุงนี่เหรอคือโดยความคิดของผู้ปกครองอ่ะเขาก็เลยว่าฝรั่งมึงยังไงกันไม่ได้เนี่ยหมั่นไส้อ๋อมึงเห็นค่าของหินของอิฐของปูนเนี่ยมากกว่าค่าของคนใช่ไหมได้บอมแม่งเลยนี่เบื้องหลังมันเป็นอย่างนี้นะจะมาบอกว่าตาลิบันทำลายพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าไปดูเบื้องหลังจริงๆเถอะโอ้โหถ้าเราแบบว่าไม่ได้ความศรัทธาอยู่แล้วอ่ะเจออย่างนี้เข้าไปมันก็น่าหมั่นไส้อย่างนั้นนะแล้วโดยพื้นความคิดของแบบตาลิบันอ่ะอย่างนี้มันคือรูปเคารพเนี่ยมันก็ขัดความเชื่อขัดหลักศาสนาเขาอยู่แล้วก็ซัดสิเออเขาจะไปแคร์อะไรจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวที่ทำวุ่นวายเนี่ยไปคิดดูว่าชาติไหนกันแน่พวกไหนกันแน่จะไปว่าเลยเมื่อละคนมุมมองมันต่างกันนะนะธรรมดาแต่ว่าอัฟกานิสถานเนี่ยก็ได้แต่ภาวนานะว่าเขาจะไม่ทำลายพวกวัดโบราณพวกพุทธรูปโบราณยังมีพระพุทธรูปอยู่ในดินแดนอัฟกานิสถานปัจจุบันอยู่อีกหลายร้อยหลายพันองค์ยังไม่ค้นพบอีกเยอะมากไม่ใช่ว่าเป็นอิสลามปุ๊บแล้วโอ้โห แบบจะบี้จะทำลายพุทธรูปอย่างเดียวไม่ใช่เข้าใจผิดแล้วเออมันเป็นนิทานที่ทำให้ขัดแย้งกันกับศาสนาอื่นอย่าไปฟังข่าวมากพอฟังข่าวมากข่าวก็อะไรข่าวก็คนอ่ะเอออยากพูดอยากปรุงอะไรก็ว่าไปเร็วๆนี้มีข่าวอะไรข่าวเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะนักข่าวพูดปุ๊บเป็นดราม่าเลยใส่ความคิดความเห็นตัวเองไปอีกอาชีพแบบนี้ต้องระวังนะไปสร้างกรรมโดยใช่เหตุนะทำขาวเป็นดำทำดำเป็นขาว
อืม
อืม